ความรักที่หายไป เสียงเครื่องปรับอากาศชั้นดีครางเบาๆ แทรกผ่าราตรีกาลอันเงียบสงบ หญิงสาวผู้มีดวงตาทั้งสองข้างบวมช้ำเอ่อนองไปด้วยน้ำตา นอนลืมโพลงตาอยู่ในแสงสลัวของโคมไฟสีอุ่นท่ามกลางความว้าเหว่ของค่ำคืนที่ยาวนาน พายุแห่งความใคร่โหมกระหน่ำรุนแรงสงบลงไปเมื่อครู่ ร่างกายมีชายหนุ่มวัยกลางคนไล่เลี่ยกันนอนหลับใหลอย่างไม่รู้สติด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ หล่อนได้รับการถ่ายเทอารมณ์ใคร่จากเขามาจนหมด เขาใช้ความเป็นสามีครอบงำไว้ ณ เวลานี้ถึงตาหล่อนบ้างที่จะได้กลับเป็นเจ้าของตัวเองเสียที หล่อนได้ปลดปล่อยความคิดให้หลุดจากพันธนาการทั้งปวงให้เป็นอิสระกับมันไว้ ในการลอยฟุ้งกระจายไปมาทั่วห้องนอน ที่ผนังเคลือบไปด้วยวอลเปเปอร์ลายกุหลาบสีชมพูหวาน แม้ว่าหล่อนจะชอบสีเขียวใบตองอ่อนเป็นชีวิตจิตใจ และเขารักในสีฟ้าของน้ำทะเลเพียงใด แต่ก็ต่างมาจบลงที่สีแห่งความรักนี่เอง ในวันที่ความรักงดงาม อะไรอะไรก็ลงตัวอยู่เสมอ แม้แต่เป็นความเป็นส่วนตัวของคนสองคนก็ยังพ่ายต่ออานุภาพของมัน หล่อนกวาดสายตาไปมาบริเวณจนทั่วห้อง และได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจน วอลเปเปอร์ลายกุหลาบสีชมพูแห่งความรัก และหล่อนต่างได้ต้องการสื่อให้คนในสังคมเล็กๆรับรู้ว่า วันส่งตัวบ่าวสาวเริ่มจางลงทุกที ดอกกุหลาบแดงสดในแจกันหัวเตียงเคยแย้มกลีบบานเมื่อวันก่อนเช่นกัน บัดนี้ที่เคยชุ่มชื้นปราศจากน้ำหล่อเลี้ยง กาลเวลายัดเยียดความเหี่ยวเฉามาครอบงำ มันช่วยไม่ได้ ตัวหล่อนเองก็ยังคงไม่ต่างไปจากกุหลาบในแจกัน จบไปแค่นี้ก่อนนะคะ